เขามาเปิดมัน
มันโอ้ยหุบปากมึงเอ้ย
ปิด
ไล่โสด
ไอ้ชุด
ซื้อบัตรเขาเบิ่งในกลุ่มปิด
เฮ้ยเฮ้ยกูเรียนน้ำแน่
มึง หุบปากมึงหุบปาก
นั่น ข้าฉันก็เอิ้นพี่น้องอุ้มปิดนี่ล่ะ
เอ้าพี่น้องเขากลุ่มปิด
ตอนนี้พี่น้องในกลุ่มแล้วนะครับเข้ามาเบิ่งมาชมแมน
เข้ามาแล้ว โอ้หลายแล้ว
นะครับขอบคุณนะวันนี้ที่บอกว่าระบบแสงสีขึ้นได้ก็ เมื่อนี้ก็ถือว่าเต็มรูปแบบแล้วเขาทุยเขาทักแล้วหลังจากสองสามมือที่ผ่านมา
อ่า
ยังเศร้าหนาเศร้าหลัง
ธรรมดา
ออกงานไหมเพราะว่าคอนวอยก็ได้ซ้อมเนี่ยแฟนบอออกงานเอาจริงเลยขอบคุณทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังทุกคนเต็มที่เมื่อคืนฝนตกก็สิลงหานได้
เนาะ
มาขึ้นอ่ะ
แมนเพราะมือได้มันขึ้นมาได้เนี่ย
โอ้
เออ
โอ้
มื่อนี้สำหรับพี่น้องเฮ้านะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาในกลุ่มปิดแล้ว
จ้า
ราคาเบาๆหกวันที่
หกหก
ถ้าสามวันล่ะ
แม่นบอก
ถ้าสามวันล่ะ
สาม สามหกหก
สามสามสามแห่ง
เออ
นี่แหละหัวหน้าว่าไม่ทำการบ้านเลยตอนนี้อยู่ในกลุ่มเปิดอยู่นะครับกำลังไลฟ์อยู่ในกลุ่มเปิดพี่น้องเข้ามาให้แรงเชียร์แรงใจและขอบคุณ
อ่า จ้ะ
เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องทั้ง
ครับ
บางอ้อเฮ้าวันนี้ขอให้วิ่งแตกด้วย
แม่น ใช่ แล้วแล้วพี่น้องที่อยู่
เนาะเนาะ
หน้างานสดๆ
ค่ะ
เขาเลยพี่น้องเขามาเลย
แมนที่ฟ้าไปยืนอ๋ออย่างนี้สังกะสีเพื่อนมาเปิดสังกะสีคือสมัยเก่าเด้
ก็
เอออยู่จนเลิกลากก็ขอบบุญขอบคุณทุกท่านที่ให้แรงเชียร์แรงใจวันนี้รับรองว่าฝ่าฝนบ่ตกแค่แน่นอน ไม่อย่าง
มึงหนากูเห็นหยัง
ปอบกินเป็นแหลมเอ้ย น้ำลายฟองกูว่าเป็นน้ำลายกูเฮาเลย
คือแต่งตัวลอยเถอะมะ แต่งตัววันพระเอกหนังไทยสมัยเก่า
เนี่ย
ผู้ใด
สมบัติเนาะ
รุ่นพุ่นแล้วรุ่นมิตรแท้กันซ่าพุ่นแล้ว
อันนั้นสมบัติไม่ทันนี่ อันนี้สมบัติสถาน
อันนี้สมบัติพิราชจัน
แต่แต่รอกันไหน
หุบปากมึงหุบปาก
มึงไม่ต้องพูด
เอาขอบคุณเด้อ ลูกสาวเพิ่นถือลอตเตอรี่สิบสี่ใบ
ฮะ
เพิ่นมาให้ห้าร้อยแต่ว่า สมควรให้สองพันคนละ
โอ้ โอ้ยังอยู่ดีเย็นอยู่เนาะ
เอา ไปอาบน้ำออกมา ก็เลยบอกเพิ่นที่เก้าเด้อล่ะ
นี่ บอก
ซื้อเลขที่เก้าหมดทาง
เออ
ของก็ซื้อเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้า
อันอันขอที่สู้จังหวะนี้เด้ออยู่ข้างหลังอ่ะ
คือจักใบคือจัก
มาเซ็ตหีแม่มึงสิ
บ่เจ็บปากเจ้าเลย
คือจักใบก็ว่า
ฮะ
คือจักใบ
สิบสี่ใบ
ถือที่ที่ใบยังมาคุยคอยเพีย
ถึงแล้วไหน
ถือทุกงวดกูยังมาคุยเลย
อ่า
ถึงจะจังไหวเฮ้ย
ถืองวดนั่นโตเนี่ย
พอแล้วถือถือถือทุกวันนะ ถือ กิน
น่ะ คือหัว
ใครเหมือนกับใคร เหมือนกับใคร
อย่าหันมาทางนี้
เหมือนกับไผจ้ะผู้ใดซื้อเลขบ่ถือก็ถือกินละเนาะ
เออ มันเป็นธรรมดาดอกเลี้ยงเลขเลี้ยงเบอร์มาไผมามั่น
เป็นเป็นการช่วยรัฐบาล
เออ ใช่เอ้าแต่ก่อนอื่นใดนะครับ วันนี้ขอแสดงความเสียใจนะครับกับอุบัติเหตุครั้งยิ่งใหญ่
อ่า
เบิ่งยังไงกันน้ำตาไหลเนาะนะครับก็
ใช่ เอาค่อยให้นี่ค่อยให้
ยังไงก็วันนี้คอนเสิร์ตแห่งนี้นะครับ ก็ขอไว้อาลัยนะครับให้กับน้องๆและคุณครู
อ่า
แม่น
แม่ขอแสดงความ
โอ้ย
อัน
เสียใจเพราะว่า
อันนี้คือเรื่องเศร้าแม่นบ่พ่อ
ใช่
เออเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคือฮอดลูกเจ้าของไหม
แม่น
เออ
ลูกไผไผก็ฮัก
อ่ะพ่อพ่ออย่าเว้าหลายมันสิมานั่นขึ้นฮอดมันสิที่โตนเพิ่นจังซี่แหม
อ่ะงั้นเรา
เดี๋ยว
ไปไปเรื่องดีดีกว่า
ต้อง ไม่เราต้องไว้อะเราต้องไว้อะไรก่อน
กะ ดีใจสำหรับคนที่ถูกเลขด้วยนะคะ
นะ
ผู้ใดน่ะถือ
ที่น้อยๆคือ
เอายกมือดูคุณจะถือหวย จัด
ผมนี่จากคน
อันนี้กระถืออันนี้กระถือถือหวยคือกัน
ไป
คือหยัง
หวยขั้ว
หัว
โอ้จะบอกคือบานคือเมี่ยงเพิ่นเนาะอ่ะเรามาสนุกกันต่อดีกว่า
ถึงก็ได้ก็ดีเลย
มาพาพี่น้องมอนเซินเอาอุ้งอิงมาลูกมา
ฮะ
มา
อุ๋งอิงออกแล้ว
ไปละ ไปสลองหวยกล้วยพ่อใหญ่แหลม
แน่
อย่าปากแค่
แน่
เพื่อนก็ถึงเลขด้วย
อย่าว่าพ่อ
อันอันนี้เป็นเวทีหมอลำเด้อจ้ะบ่แม่นเวทีมวย
มันก็สิมีแล้วแต่เราก็ตีได้น้อยเลยนะ
ว่าอะไรยะมา
มาแล้วจากสำนักวันโซลิน
สิทธิพี่ สิทธิพี่ ไม่ไปตามหาพระไตรปิฎกด้วยกัน
ห้าวหาวหรอก
ให้ให้ให้พ่อแหลมเพิ่นร้องเพลงแหน่พ่อ
ป้ากูขาดผิดไว้กูว่าไม่ติดถือ
พ่อพ่อพ่อร้องเพลงให้เพิ่นฟังแหน่พ่อ
โอ้ ก็ดีแท้
เออ นั่นจังซี่
ก็มีน้ำใจแต่ลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าหันมาทางลูกสาวดูไหล
เอาให้ลองเพลงนะผมจวน
เอาคือภาษาลองส่ง
อีหยังก่อน
แต่โกแบบนี้แบบคือนักร้องเก่าเนี่ยแต่พูดเลยนะส่งร่างหาบานหมด
โอ
ผมจวน้
ยเนาะสมชื่อว่าผู้เฒ่าเถอะเนาะ
ผม
เนี่ย
ผมจอนเอาแบบจังหวะอื่นได้เพราะนอกจากจังหวะสะ
สามชาติ
กูมักเพลงซาซาไหม
เจ้าเจ้าสิร้องกันบางสิแม่นบ่ผมจอรถแล้ว
นั่นน่ะ
เปลี่ยนใหม่
เพลงอะไร
ผมลองทรง ลอน
นี่พ่อแหลมพ่อแหลมเราลองได้หลายหลายจังหวะนี่เอามาฟังเบิ่งหลายจังหวะในสมัยมาจันเต๋าเข้ามา
อ่า
เอ้ยบ่แม่นเต๋า อ่ะมา
แต่หักแต่ยายแหลมไหม ไปสู้
ผมร้อนร้อนแรงจากทุ่งนา
พี่น้องได้ย่องเด้
ฮะ
พี่น้องได้ย่องเด้
ย่องไว้ไหน
พ่อแหลมเฒ่าปานนี้เราก็ร้องเพลงมวนเนาะว่าซั่น
เราบ่ได้เท่าซ้ำนี่เด้
เอาจะได้มา
เราจะเท่ากว่านี้อีกอยู่นี่
เอาถามได้เจ้าพอเจ้าสิทอก็หนีหนีดิ
ว่าเขาบอกตาก็กับเขาแล้วเนาะ
อย่าไปอยู่ใกล้พัดลมไหนนะเจ้า
จังหวะกินเดือดข้าวแล้ว
เด้
เขาก็โดนแย่แหลมเด้
โอ้
แล้วเราเพลงมันตัวเด้จักสิได้เท่าไหร่เท่าไหร่ก็เอาแม่
เอาสู่ไปสู่ไป
เกิดมาแล้วก็ตัดตัว
เอาจะจะไปหาบอกเรื่องนั้นเอามาเลี้ยงมวนเลี้ยงสื่อมาลูกสาวเขามาลองเพลง
ติงลิงติงลิงติงลิงติงติงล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 ิงตกสางหางกันจริงลิงตกสางหางกันจริง
ข่อยผู้ข่อยว่าได้ว่าเด้
อีปอบอีหัวโปกอีกระเทยหัวโปก
ไม่หยัง
กูว่าน้ำเขาชื่อๆเด้
มึงมาไปใส่นะมึงวนกระดิ่ง
เอาคน
พี่พี่ผู้ว่า
คนติ่งลิงติ่งมากกันไปน้ำคนออกย่องเหรอเนาะ
อ่ะไปที่ห้องกับห้องบ้านนี่
เอาไปยังไม่ยังไก่นะหันสิเอาเดี๋ยวนี้
แม่แม่แม่แก้มจ้ะ
โอ้อีนี่ด่าคือสองเสียงเลย
ตำแหน่งที่ไม่ต้องการค่ะ
เอามาพี่น้องเด้อเอามาถึงแล้วพ่อซื้อว่าครับพี่น้องครับ
แต่ก็เสียงใหญ่ๆเนี่ย
รีบเร่งเร็วไหวนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าสู่ภายในครับ จับจองห้องหาหมองนั่งให้บอกเหมาะต่อสายตาของพี่น้อง
เฮ้ยเฮ้ย
ยาม
ผีขึ้นห้าน
ผีจังไอ้พระกันน่ะ
อุ้ย
พระไหนพระสังฆจัก
เอามาคือนกกระทาอย่างบ่สุกดีๆสู
โอ้ย
เขาไปเอาสุดมาแต่ใส่บอก
ไว้แขกเลย
ผู้ใดก่อน
ไว้แขก
อย่าไปหายางอยู่อันรอบบ้านเด้อ
เอาเงินนักแอมซี่เนี่ย
เฉียวนึงไปเยอะ เฉียว
คลิปนี้ไปสำเร็จพี่น้องคลิปหน้าว่ากันไปพี่น้องสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนเด้อครับผม